Seed Insomnia.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
วู้ สวัสดีครับชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันนะครับอยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนั่นเองนะฮะอยู่กันยาวๆสามชั่วโมงเต็มเลยนะครับกับช่วงนี้เลย Seed Insomnia นั่นเองนะฮะตั้งแต่ตีสามถึงหกโมงเช้าเลยนะครับคาดว่าตอนนี้หลายคนคงยังไม่นอนผมมั่นใจ นะครับมั่นใจมากๆ ตอนนี้นะฮะเรียกว่าเรียกว่าใกล้แล้วว่าเราจะรู้นะฮะว่าใครจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับในฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง นั่นเอง ตอนนี้ก็เรียกว่าเดินทางมาสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะฮะเรียกว่าน่าจะพรุ่งนี้แหละเราก็จะรู้กันนะครับว่าใครจะเป็นคู่ชิงนะครับในปีนี้นะฮะแล้วก็วันเสาร์นะครับเรียกว่าหลังจากที่เรามาชื่นชมนะฮะกับ Seed Lady ของเราเสร็จ <laughs> เออนะพอพอชื่นชมเสร็จนะครับเรียกว่าพอรับฟังทุกอย่างเสร็จปุ๊บวันอาทิตย์แล้วก็มาลุ้นกันนะฮะว่าใครนะครับจะเป็นแชมป์เรียกว่าเจ้าแห่งยุโรปนะฮะในวงการฟุตบอลนั่นเองนะครับก็ ใครที่ว่าเชียร์ทีมอะไรนะฮะก็เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับแต่อย่าลืม ดูบอลดึกนะครับอย่าลืมอย่าทำให้งานเสียนะฮะเออนะครับที่สำคัญเตือนไว้ทุกครั้งเลยเรื่องการพนันนะครับยังไงก็ไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับเรียกว่าเสียอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่เหมือนกับการเสียการพนันนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับอยากจะอัปเดตนิดนึงละกันนะครับสำหรับสกอร์นะฮะตอนนี้ที่แข่งกันอยู่คือโปรตุเกสนะครับกับสเปนสกอร์ผ่านไปนะครับหกสิบห้าทีตอนนี้ก็ศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับแหม ยังคงเล่นกันอย่าง ดุดันเหมือนเดิมนะฮะแน่นอนว่าหลายคนก็คาดหวังอยู่แล้วว่าทีมโปรดของตัวเองนะครับว่าจะผ่านเข้ารอบไปสู่เข้ารอบชิงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะฮะเอาละต้นชั่วโมงนะครับผมมีเพลงนะฮะเรียกว่าเกี่ยวกับค่ำคืนจริงๆนะครับเกี่ยวมากเลยนะฮะก็เริ่มเลยจากกอล์ฟพิชยานั่นเองนะครับกับ Take Me to Your Bed ฟังแล้วรู้สึกว่าใครก็ได้ช่วยพาฉันไปเบสทีฉันไม่ไหวแล้วตอนนี้ดึกมากตาโบเลยทีเดียวหลายวันแล้วฮะบางคนนี่มีข่าวด้วยนะหนุ่มจีนบอกว่าดูบอลติดบอลยูโรติดขนาดหนักสิบเอ็ดวันถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ ฟังแล้วน่าเศร้าจริงๆนะครับเรียกว่าทำอะไรก็อย่าเกินพอดีนะฮะทำอะไรที่อยู่ระดับอ่าเรียกว่าพอเหมาะพอควรถือว่าเป็นอะไรที่อ่าเรียกว่า perfect ที่สุดแล้วแหละนะครับทำอะไรที่มากไปน้อยไปมันก็ผลอ่ามันจะมีผลเสียต่อตัวเราเองนะครับยังไงก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยกันอย่างที่เตือนไว้เตือนกี่ครั้งแล้วเนี่ย นะครับอ่ะยังมีผลงานเพลงนะฮะจากสาวๆโอ้โหเรียกว่าปล่อยซิงเกิลนี้มาแล้วก็ปล่อย เอ็ม วี มาหนุ่มๆนี่น้ำลายหกกันเต็มเลยนะครับอ่ะก็คือ Girly Berry นั่นเองนะฮะกับ Featuring โอ้โหเรียกว่า Take Me to Your Bed จาก Copy อ่า Copy เสร็จไป Featuring กับ Girly Berry ต่อนะครับอ่ะแน่นอนนะฮะตอนนี้มีผลงานเพลงเหมือนกันที่ผมชอบมากเลยกับเพลงนี้นะฮะเรียกว่านานๆจะมาเจอกันทีคือ เจ วาย Park นะฮะ Duet with Gain แหมสาวคนนี้เซ็กซี่มากนะครับกับ Someone Else นะครับเหมือนเดิมเลยอยากฟังเพลงอะไรนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ และนี่คือสวยจริงนะฮะเป็นหนึ่งผลงานซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับจากพี่ๆวง Blackhead นั่นเองนะครับเรียกว่าหายไปนานเลยนะครับพี่ๆกลับมาครั้งนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าเขามีการประยุกต์นะครับไม่ใช่ว่า ประยุกต์กับวันเวลาเท่านั้นนะฮะในการเล่นดนตรีเขายังเขายังคอนคงคอนเซปต์นะครับความเป็น Blackhead อยู่เรียกว่าเราฟังปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าเอ้ยนี่ของ Blackhead นี่นะอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าจะมีการประยุกต์ดนตรีนิดนึงอาจจะมีเอาดนตรีแบบ Dubstep เข้ามานะครับก็คือเพื่อจะให้มันทันสมัยมากขึ้นนะฮะก่อนหน้านี้นะครับมีผลงานจากหนึ่งในศิลปินนะฮะที่ไปร่วมซีโชว์กับเราด้วยนะครับ โอ้ ต้องเรียกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะสำหรับพี่โป้นั่นเองนะฮะโยคีเพลย์บอยนะครับเพราะว่าพี่เขาได้มีลูกสาวแล้ววู้ไม่ธรรมดา ดีใจด้วยนะครับพี่โป้ กับเพลงนะฮะถ้าบนฟ้ามีดาวเป็นร้อยเป็นพันนะครับก่อนหน้านี้นะฮะยังมีผลงานเพลงจาก Paradox ด้วยนะครับเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับแล้วก็แพนเค้กจริงใจไม่จริงจังนะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทำให้เราได้รู้จัก แพนเค้กหนึ่งในโอ้โหวงดนตรีที่หลายคนผมมั่นใจว่าดังมากเลยนะคือยิ่งในต่างจังหวัดนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับเรียกว่าไปถึงสาวกรี๊ดอะนะครับอ่ะก่อนหน้านี้นะฮะยังมีหนึ่งผลงานนะฮะจากหนุ่มโอ้โหเรียกว่าน่ารักมากแล้วก็ที่สำคัญคือเก่งทางด้านดนตรี เยอะมากเลยนะฮะเรียกว่ามากมายก็คือหนุ่มโต๊ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับกับรู้ทั้งรู้นะฮะแน่นอนว่ามาอีกประมาณไม่กี่วันเองนะผมว่าประมาณ สองสาม อาทิตย์ประมาณนี้นะครับเดือนหน้านะฮะวันที่เจ็ดนะครับเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะฮะหนุ่มโตเรียกว่าเอาใจแฟนเพลงเลยนะครับเตรียมจัดคอนเสิร์ตวันอยากเล่นนั่นเอง เรียกว่าใครก็ตามนะที่เป็นแฟนคลับตัวยงนะครับพลาดไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าแน่นอนว่าหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะ มานะฮะพร้อมกับเพลงยอดฮิตนะฮะตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงอัลบั้มล่าสุดเลยนะฮะมาสร้างความประทับใจสร้างความจดจำครั้งใหม่นะครับให้กับแฟนเพลงที่ตั้งตารอคอยนะครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร Playday คอนเสิร์ตวันอยากเล่นนั่นเอง นะฮะเรียกว่าชื่อธีมของคอนเสิร์ตก็โอ้โหแปลกแล้วนะครับวันอยากเล่นนะครับเรียกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยคอนเสิร์ตเวลาเราจัดขึ้นเนี่ยอาจจะดูจริงจังมากไปนะครับวันนี้รู้สึกว่าอยาก เอ่อเล่นอะไรที่มันขำๆบ้างเออเหมือนแบบชิลๆแบบเอ้ยนายอยากฟังเพลงอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจัดให้บนเวทีเลยนะง่ายๆนะครับเรียกว่าจะเป็นธีมอย่างนั้นก็ได้ยังไงก็ติดตามกันได้ละกันนะฮะสำหรับแฟนคลับตัวยงของหนุ่มโตนั่นเองนะครับหลังเบรกนะฮะยังมีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่นะฮะกับเวลาส่วนตัวนะฮะจากพันนั่นเองนะครับส่วนชั่วโมงหน้านะฮะยังคงอยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลอย่างแน่นอนนะครับอยากฟังเพลงอะไร สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
กลับมาแล้วนะฮะกับต้นชั่วโมงที่สองนะครับอยู่ผมดีเจอ้นนะฮะแน่นอนยาวๆเลยนะครับกับช่วงนี้เลย Seed Insomnia นะครับตั้งแต่ตอนนี้ตีสามจนถึงหกโมงเช้านะฮะตอนนี้ก็ปาไปตีสี่แล้วนะครับก็เริ่มต้นชั่วโมงที่สองนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ตัวเกร็งกันหลายคนเลยผมมั่นใจนะฮะเพราะว่าตอนนี้ฟุตบอลยูโรนะครับกำลังเข้มข้นมากเลยนะครับยิ่งในคู่นี้นะฮะโปรตุเกสกับสเปนนะครับต้องบอกเป็นคู่ รอบรองชนะเลิศที่โอ้โห ไม่ต้องบอกว่าเข้มข้นขนาดไหน นะฮะแต่ละคนนี่วิ่งกันหน้าตั้งเลยนะครับผ่านมาแล้วนะฮะประมาณหนึ่งร้อยสิบสองนาทียังคงเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เรียกว่าสู้เพื่อชาติครับ <laughs> เออจริงจังมากเลยนะฮะสำหรับแฟนๆยังไงก็ผมว่าวันนี้คาดว่าจะดึกนะครับพรุ่งนี้ระวังให้ดีนะฮะเดินนั่นเรียนเรียนอยู่หรือว่านั่งทำงานอยู่เจ้านายเดินผ่านอะไรอย่างนี้เรียกว่า ทำตาทำหน้าทำตาให้ถูกต้องแล้วกัน <laughs> นะฮะอย่าให้งานผิดพลาดแล้วกันแค่นั้นก็พอนะฮะอ่ะฝากด้วยสุขภาพเรื่องละกันนะครับอ่ะตอนนี้ต้นชั่วโมงนะครับผมมีเพลงเพราะๆมาฝากเช่นเคยนะฮะจากหนึ่งผลงานนะครับเรียกว่าเป็นวงดนตรีหน้าใหม่นะฮะแล้วก็กำลังฮอตฮิตแล้วก็ได้รับความนิยมมากเลยนะฮะในขณะนี้โด่งดังมาจาก YouTube นั่นเองคือวัชราวลี plus นะครับกับถนนบนต้นไม้ใหญ่นะฮะแล้วก็ยังมีผลงานเพลงจากสาวที่เรียกว่าปล่อยซิงเกิลมาแต่ละเพลงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเรียกว่าดังแล้วก็ฮอตฮิตติดชาร์ตมาตลอดเลยนะฮะตอนนี้เธอได้มีโอกาสปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วนะครับเรียกว่าเป็นเพลงที่แนวผมรู้สึกว่ามันมีแนวกลิ่น soul นิดหนึ่งนะครับกับ Rumor Has It นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาวที่ว่าไม่แพ้ชาวต่างชาติเลยนะครับเรียกว่าเป็นสาวไทยที่เสียงทรงพลังมากนะฮะและที่สำคัญคือโอ้ไม่ต้องพูดถึงขอตบมือดีกว่าไม่ไหวแล้ว เก่งเหลือเกินนะฮะ ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าเสียงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงเธอจะคล้ายๆแนว เอ่อ เอาเป็นว่าเป็นแนวฝรั่งเลยอะเสียงร้องไปด้านฝรั่งได้เลยผมยอมรับจริงๆนะฮะสาวไดโนฟินนั่นเอง นะครับ ซึ่งเพิ่งจะจบคอนเสิร์ตของเธอไปนะฮะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ แต่ว่าเพลงนี้อยากจะฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือเพลงอยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีผลงานเพลงนะฮะจาก สองหนุ่มสุดพลังเสียงสุดยอดนะฮะแปดหลอดเลยทีเดียวนะครับบีพีรพัฒน์นะฮะกับหนึ่ง อี ที ซี นะฮะเพลงรักอีกสักเพลง และนี่คือ Soy Love นะฮะจากโอ้โหวงนี้เลยละอองฟองนั่นเองครับ เสียง พี่ออนนี่ฟังแล้วรู้สึกว่า นอนไม่หลับ กระสับกระส่ายนะฮะเออนะครับก็เป็นหนึ่งหนึ่งผลงานนะครับที่ว่าน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็คงมีหลายหลายคน request มาเยอะมากเลยนะครับก่อนหน้านี้นะฮะยังมีผลงานนะฮะจากตุ๊กตาจมาพรนะฮะ Refill รักนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผลงานจากศิลปินที่ไปร่วม Seed Show ครั้งที่แปดสิบกับเราด้วย แน่นอนนะฮะหนุ่มต้นธนสิทธิ์นั่นเองนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาเลยก็คือจักรวาล Just Somebody นะฮะต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลที่ แตกต่างจากซิงเกิลแรกนะฮะที่เขาได้ปล่อยออกมานะครับกับเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนนะฮะแต่ว่าเพลงนี้จะมีเป็นเพลงช้าเลยแต่ว่าก็จะมีจังหวะตึบตึบตึบเหมือนเป็นกึ่ง อาร์ แอนด์ บี นิดนึงแล้วก็จะมีกลิ่นของโซลที่เป็นแนวถนัดของเขาเลยนะฮะจะมีการ ad-lib หรือว่าจะมี improvise ต่างๆที่เรียกว่าหนุ่มต้นเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ create แล้วก็คิดขึ้นมาเองเรียกว่าอ่าอ่าซิงเกิลครั้งนี้นะครับเป็นซิงเกิลที่หนุ่มคนนี้เนี่ยเรียกว่าได้มีโอกาสที่เข้าไป มีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับในการ produce นั่นเองนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็ไม่ธรรมดาด้วยนะฮะสำหรับเพลงนี้ เพราะว่าตอนนี้นะครับเป็น Seed New Entry นะฮะขึ้นมาอยู่บนอันดับที่สิบสองนะครับบน Seed Chart Top ยี่สิบของเราด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะฮะมีผลงานจากสองสาวที่เรียกว่าโอ้โห ถ้าเกิดพูดชื่อแล้วจะบอกว่าเธอเป็น เรียกว่าเป็นเหมือนดีว่าคนหนึ่งเลยนะเออเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยเพราะว่าเสียงไม่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับกับสองสาวนิวจิ๋วนั่นเองนะครับกับหยุดบอกเลิกกันเสียทีแล้วก็ยังมีหนึ่งผลงานจาก Status Single ด้วยนะครับกับเหงายังน้อยไปนะฮะหลังเบรกมีสองเพลงรอคุณอยู่นะฮะจากจามิล่านะครับแล้วก็ Pretty Please ด้วยนะครับชั่วโมงหน้ายังคงอยู่กับผม ดีเจอ้น อัตพงษ์ อัตกิจกุลแน่นอนครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
วู้กลับมาแล้วนะครับกับชั่วโมงสุดท้ายนะฮะกับช่วง Seed Insomnia นะครับกับผมดีเจอ้น อัตพงษ์ อัตกิจกุลนั่นเองนะครับแน่นอนว่านี่ก็เป็นหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าใครก็ตามอยากฟังเพลงอะไรนะฮะเหมือนเดิมเลยส่งเข้ามาเลยนะฮะที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะต้นชั่วโมงผมมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะฮะเพียงแค่คุณผู้ฟังนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีดเอ็มคอท ดอท คอม นะครับสะกดว่า S E E D M C O T แล้วก็ .com นะฮะคุณก็จะสามารถนะครับอัปเดตกิจกรรมต่างๆของคลื่น Seed ได้ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับ Seed Chart Top ยี่สิบ ในแต่ละสัปดาห์หรือว่าจะเป็นโปรแกรมรายการทีวีต่างๆนะครับของ Seed เราหรือแม้แต่ว่าจะมีคลิปสัมภาษณ์สดๆเลยนะฮะหรือไม่ก็เป็น เอ็ม วี นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะฮะของศิลปินสุดซี้ดนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าคุณจะสามารถเข้ามาสนุกกับการฟังเพลงของศิลปินมากมายทุกแนวทุกค่ายได้ใน Seed Music Library นั่นเองโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมไปถึงข่าวสารเรื่องราวต่างๆนะฮะของพวกเรา ดีเจ Seed ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญด้วยเพียงแค่คุณนะฮะเข้าไปล็อกอินในหน้า home ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีดเอ็มคอท ดอท คอม นะครับคุณผู้ฟังก็จะสามารถแชทสดๆกับพวกเรา ดีเจ Seed ได้ทันที นอกจากนี้นะฮะยังมีสิทธิพิเศษรอคุณผู้ฟังอยู่อีกเพียบเลยนะครับยังไงก็รีบคลิกเข้ามากันเลยแล้วกันนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีดเอ็มคอท ดอท คอม นั่นเองนะครับเนี่ยของดีมีรอให้คุณอยู่แล้วนะครับคลิกเข้ามาเลยเลยละกันนะครับเอาละต้นชั่วโมงนะครับผมมีเพลงเพราะๆมาฝากเช่นเคยเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงจากพี่ชายที่แสนดีคนนี้เลยพี่โตนโซฟานั่นเองนะครับซึ่งเพลงนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับใช้เวลาเพียงแค่สองอาทิตย์นะฮะไต่ขึ้นมานะครับอยู่บนอันดับที่สองบน Seed Chart Top ยี่สิบ ของเราด้วยวู้ เรียกว่าสัปดาห์หน้านะฮะโอ้โหน่าติดตามแล้วก็มีลุ้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งผลงานเพลงนะฮะจากหนุ่มฮั่นเดอะสตาร์นะครับกับเพลงบิดนั่นเองนะครับซึ่งหนุ่มคนนี้นะฮะก็เรียกว่าได้ไปร่วม Seed Show กับเราด้วยนะฮะครั้งที่แปดสิบที่โคราชนั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณด้วยละกันนะครับยังไงแฟนคลับรอติดตามได้เลยนะฮะเราจะเปิดให้แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้นะฮะมีหนึ่งผลงานนะครับจากพี่บอยพิษณุนะครับเกิดเป็นรักได้ยังไง Why I Love ครับ เรียกว่าผ่านไปแล้วนะฮะเรียบร้อยนั่นเองนะครับกับ The Seed Show คอนเสิร์ตเพื่อคนทั้งประเทศนะครับครั้งที่แปดสิบนั่นเอง นะครับที่พวกเรานะฮะชาว Seed นะครับพาเหล่าราชสีห์นะครับผู้ยิ่งใหญ่จากหลากค่ายหลายถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนทพนายังกูล โดมฮั่นเดอะสตาร์แปดไอซ์รันยูต้นเต๋าคชา AF8 Instinct พี่โป้โยคีเพลย์บอยและก็ The Moose นั่นเองนะฮะไปสร้างความสุขความสนุกนะครับและก็ความมันให้กับชาวนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองนะครับรวมถึงชาว Seed ทั่วประเทศอีกด้วยนะครับและแน่นอนว่าสำหรับ The Seed Show Audition ครั้งนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับพี่กบ Big Ass นั่นเองนะครับที่มาเป็นกรรมการตัดสินผลงานของน้องๆบนเวทีเพื่อคนทั้งประเทศแห่งนี้อีกด้วยนะครับวู้ ตบมือให้เลยนะครับส่วนน้องๆคนไหนนะฮะสนใจก็สามารถส่งผลงานนะครับมาได้เลยนะครับทาง seed audition at gmail dot com นะครับพร้อมโปรไฟล์วงคลิปความสามารถของคุณนะฮะเพลงช้าหนึ่งเพลงแล้วก็เพลงเร็วหนึ่งเพลงจังหวัดและที่สำคัญเลยนะครับที่ขาดไม่ได้คือเบอร์ติดต่อนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคุณเจ๋งจริงคุณโหสุดยอดจริงๆแล้วเราอยากติดต่อเราไม่มีเบอร์ ไม่ได้นะฮะเบอร์ติดต่อสำคัญมากนะครับหรือว่าติดตามข้อมูลได้เลยนะฮะทาง ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ แอม ซีด นะครับ ไอ เอ เอ็ม เอส อี อี ดี นะครับและสำหรับ The Seed Show ครั้งต่อไปนะฮะเราจะไปที่ไหนมีศิลปินเป็นใครบ้างนะครับไม่นานเกินรอได้รู้กันอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณเยอะเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะรถจักรยานยนต์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ หัวฉีดอัจฉริยะ One to Call จาก เอ ไอ เอส ชีวิตอิสระในแบบคุณบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นเครื่องดื่มกระทิงแดง Dance Moisturizing Cologne และ Tree Broadband ครับ ไม่มีเหตุผลนะฮะถ้าคนจะมีใจนะครับหนึ่งผลงานนะครับจาก Black Vanilla นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้นะฮะเรียกว่าเป็นหนึ่งหนุ่มที่เรียกว่าเสียงเนี่ยโอ้โห เป็นเอกลักษณ์มากได้ยินปุ๊บรู้เลยว่าคือเอ๊ะจิรากรนะครับกับไม่ใช่ความลับ แต่ยังบอกไม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งเรียกว่าเป็นศิลปินนะครับที่มาฝากซิงเกิลกับเราคือ Coconut Sunday นั่นเองนะครับกับบางเวลาแล้วก็สาวเสียงห้าวสุดเท่นะครับบีมจารุวรรณนะครับกับเพลงคิดถึงนะฮะซึ่งเพลงนี้เธอเองก็ได้นำมา cover ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงเป็นซิงเกิลล่าสุดเลยนะฮะจากพี่ๆวงซีลนั่นเองนะครับกับวินาที ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งวงที่อยู่มานานนะฮะแล้วก็มีแนวดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับสำหรับวงซีลนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆนะฮะเป็นวงดนตรีแนวร็อกแล้วก็ยังมีกลิ่นของอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับเอาละฮะหลังเบรกนะครับแน่นอนว่ายังมีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่นะฮะจากซูเปอร์สตาร์ โอ้โหค้างฟ้าจริงๆนะครับของวงการ วงการบันเทิงวงการเพลงของบ้านเรานะฮะเมืองไทยนั่นเองนะฮะก็คือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนั่นเองนะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับกับเพลงนี้เลยอกมีไว้หักนะครับตอนนี้ตีห้า ห้านาฬิกานะฮะห้าสิบสามนาทีแล้วนะครับดีเจอ้นก็คงต้องลาไปก่อนนะครับยังไงขอมอบหน้าที่ให้กับดีเจเทมส์แล้วก็พี่ตะด้วยนะฮะดีเจตะรับหน้าที่กันต่อในช่วงเช้านั่นเองนะครับยังไงก็ต้องขอกล่าวว่าราตรีสวัสดิ์นะครับดีเจอ้นแล้วก็ขออรุณสวัสดิ์ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะครับกับเช้าวันใหม่นะครับจำไว้นะว่าตอนดึกเรามีบอลด้วยอย่าลืมมีนัดกันนะจ๊ะบ๊ายบาย